เหี่ยวมู
สบายดีพบกับเฮาสมสิเป็นได้คันไครีสอร์ทกับทีมงานคันไครีสอร์ทในมื้อนี้เฮาสิมาสอนเฮ็ดหั่งตั๊กแตนหมู <laughs> แต่กี้แต่ก่อนเราเคยเฮ็ด <laughs> บ่แต่กี้แต่ก่อน
แต่ข้าวยังเป็น
แต่ข้าวยังเป็นเด็กน้อยพุ่นแหละอายุสิบเอ็ด สิบสองปี แต่ข้าวนั้นเฮาก็เคยสานหั่งตั๊กแตนหมูแต่มื้อนี้เฮาสิมาย้อนรอยอีกว่าสานหั่งตั๊กแตนหมูไปเลยแล้วก็เฮาไปใส่แล้วมันกินอีหลีบ่มันมีไปเลยแน่ใส่เนาะนี่เนาะพบกับอันนายพรานตั๊กแตนโม่เนาะนี่เบิ่งหน้าชมหน้าเนาะ
สิแล้วละนี่แล้วสิทับกิทัดไผ่ใส่สิต้มน้ำลายใส่แขกลายอยู่ปะล่ะ
อืม เชื่อเบิ่งในหางตั๊กแตนโม่นี่นี่เนาะ
นี่พี่พี่จับจับ
นี่เป็นหางตั๊กแตนโม่เนาะทุกคนเคยเห็นบ่เคยเห็นคอมเมนต์แน่เคยเห็นบ่เชื่อเลยมีอีบ่มีอีบ่เฮาสอนเทคนิคการสานเด้เชื่อเลยหาลกกันเบิ่งเด้เด้เอาน้อยลองลองเอามาสานเนาะนี่เนาะเอออาสิมาสอนเทคนิคการสานเนาะอืม
ได้เลยเดี๋ยวเบิ่งแต่ตอนวิธีเอา
อืมก่อนอื่นเบิดเฮาก็ต้องไปเอาหญ้าก่อนหญ้าไปเลย
นายเหี่ยวมู
หญ้าแหวหมู
ง่ายๆกับยาขี้มู
หญ้าขี้หมูนี่เนาะขั้นตอนเอาหญ้าแหวหมูและขั้นตอนชานชานเอาเลยหลายๆคนอาจสิบ่ฮู้หรือว่าสิเป็นแต่บ้านเฮาบ่หรือบ้านอื่นเขาก็เฮ็ด
เอิ้นไปเฮ็ด
ลองคอมเมนต์เด้อว่าอันบ้านอื่นก็เฮ็ดคือกันบ่หรือว่ามีแต่บ้านเฮา
นี่ก็จอบโค้งแน่จักหน่อยอ้าว
ชานหั่งตั๊กแตนโม
เอาลงเก็บ
นี่เนาะเจอนายผ่านตั๊กแตนโมผ่านผ่านตั๊กแตนโมหาเคยเห็นอยู่บ่เอาเอาท่านยืนตียืนตียืนยืนโอ้บ่เกี่ยวเด้อขั้นตอนตะบิดเอาใส่นี่ช่องว่างของนิ้วเนาะ
อีตายแล้วแหละทางแฟนนี่
เอาที่ยืนที่เออซ้ำซ้ำอันนี้นี่บ่
เนาะ แม่น
เออเอาตอนที่ซ้อนก็คือ
เนาะขับลง
หับลงแบบแบบไปเฮ็ดอะไรต่อบัดนี้
เสืออี
ไปใส่อีโอ้คัดกันไปเรื่อยๆบ่
ไปเรื่อยๆ
เออเนาะ
เสืออีไปเรื่อยๆ
โอ้
มันก็ยุดมันเบิ่งหน้าตามัน
อ่า ไปเรื่อยๆบอสเอาไปเรื่อยๆเอาไปเรื่อยๆ
มันจะคาด
ขาดเด้อ ชานห้างตักแตนโม ชานห้างตักแตนโม
รีวิวเรื่องตักแตนหมู่
รีวิวห้างตักแตนโม
ลงวัดบ่
เขาสงสัย เขาสงสัยว่าเขาเฮ็ดไปเลยอยู่เดี๋ยวนี้
ว่านี่เฮาสิไปหาบ่
ไปเลยไปเลยโลสิมา โอ้
เอาเอาตัวแล้วบ่นี่
เออแต่แล้วเลยแล้วก็ ทอดขั้นตอนใช้อยู่
ที่บ้าตำ
<laughs> บ่เขาก็บอกเขาแต่ว่าเอาแต่ขี้ถ่านไผ่เขาก็ใส่อย่างอื่นก็ได้กับน้ำลาย
ท่านไผ่แล้วก็น้ำลายเนาะแต่ว่าอันมันทางเทียด
เออ เออ
ใส่ ทมน้ำลาย
เออแม่นแม่นแม่นเขาก็สิหาอย่างอื่นใส่เออ ที่หูบ่นะ มาทางหูบ่ หลังจากเห็นแล้วหน้าตามันก็สิออกมาประมาณนี้เนาะคือกันนั่นแหละโอ้ยตกเลย โอ้สีมือนี่เย็บยอดขนาดงามเด้อตัวนี้เด้อ
ตัวนี้บ่
เอาเด้อเขาคัดลงในเลย
นี่เนาะบัดนี้เนาะ
นี่หน้าตาก็สิประมาณนี้เนาะคล้ายๆกันเบิ่ง เอาตัวนี้ไปมัดนะ ไปหาใช้ที่ทำเลใช้การใช้เดี๋ยวเขาสิใช้เด้อเลยเอา
ใส่อยู่ป้าหยาเหียหมู่คือเก่า
ใส่อยู่ป่าใหญ่หมู่ ไปไปใช้บัดนี้ นั่นๆๆเออขี้ถ่านไฟ <laughs> ทับทับขี้ถ่านไฟก่อนหาน้ำเอาจังเนาะ
เซิร์ฟบ่จักนี่ตัวตักแตนหมู่
จัก เขาเรียกว่าตักแตนใหญ่ ตักกะตักกะแตนใหญ่นะ <laughs>
เดี๋ยวสมใส่ไทย
ใช่แล้ว สิใช่เอาสิเอาแมงตักแตนโม่ เดี๋ยวเราอธิบายไปเลยจากนี้ <laughs> อันนี้ก็ได้
ทับที่ท่านไผ่เซอร์เดี๋ยวทับมันมุ่นแน่น่าสิคัก
เออ
ที่ท่านไผ่เซอร์ทับมันมุ่นเริ่มจังสิคัก
เพราะว่า ตักแตนมันมักกินขี้ถ่านไผ่
นี่ก็บ่ที่คิดนี่ละไผ่ใส่
บัดแล้วก็ทมน้ำลายใส่บัดนะเราทับขี้ถ่านไผ่แล้วล่ะก็ ทมน้ำลายใส่หรือว่าเราใส่น้ำก็ได้ฮะดีแท้ก็ตามสูตรอันหลัก หลักฐานยืนยันมาจากบูฮานก็ต้องทมน้ำลายแหละแนวผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดเด้ ผู้เฒ่าผู้แก่นี่เฮาสืบทอดเด้วิถีชีวิต กะละธรรมเนียมเด้เด้ๆป้า
ไล่ไปเลย
นี่ มึงบอกเขาแล้วก็เป็นบ่เลย นี่เนาะบอนใส่
ปลาแคมทาง
ป้าหญ้าเขียวหมู
ปลาคอแคมทาง นี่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 
อืมนี่นี่ก็ได้
นี่โหลด
ลกเด้อติลกนั่น
ลกเป็นแป้นจักน้อย
เออ
แล้วมันก็มายาม
นี่เนาะ เอาใส่ประมาณนี้เนาะบัดนั้นเราก็มายามเนาะ ตักแตนสิเต็ม ขยะอยู่ได้นี่ หลัง หลังจากที่เราใส่แล้วเนาะ เราก็ท้าแต่จังหวะมายาม ทิมมาประมาณ สามสิบนาทีเราก็มายามเทื่อหนึงเนาะมันก็สิมีตักแตนโม่เต็มอยู่ในหันเนาะ เราก็ท้าแต่มายามอย่างเดียวแล้วเท่านั้นนั่นแหละเราก็สิบ่บอกวิธีซื่อๆเพราะว่า เราก็บ่เคยเห็นเนาะแต่ผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นบอกว่าเฮ็ดแนวนี้แนวนี้เราก็ แบบเด็กน้อยสมัยใหม่ อาจจะบ่เคยเห็นแต่ว่าสมัยเรานี่ยุค สองพันนี่ เห็นแล้ว เอาสิขอจบคลิปเพียงเท่านี้บ๊ายบาย